Hello student สวัสดีค่ะ student วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย เราไปท่อง vocabulary กันก่อนเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ vocabulary กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ จะมีคำศัพท์อะไรมาให้เด็กๆดูนั้น เราไปดูพร้อมกันเลย Number one, digit. Digit แปลว่าเลขโดด Number two, vertical. Vertical แปลว่า แนวตั้ง Number three, symbolic sentence. Symbolic sentence แปลว่า ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ และอีกเช่นเคยนะคะ student ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนั้น เราก็มาเล่นเกมลับสมองกันก่อน อยู่ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Word Wall นั่นเอง Teacher ได้ส่งลิงก์ไว้ให้ student เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเราไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Number one, 45 plus 30 equal box 45 บวก 30 เท่ากับเท่าไหร่คะ student ใช่แล้วค่ะ 75 นั่นเอง Number two, box plus 55 equal 80 อะไรเอ่ย บวก 55 เท่ากับ 80 นะ ใช่แล้วค่ะ 25 นั่นเอง Number three, 95 minus box equal 45 95 ลบอะไรเอ่ย เท่ากับ 45 ใช่แล้วค่ะ 50 นั่นเอง Topic ของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ การหาผลบวกโดยการตั้งบวก แบบไม่มีการทด และมีการทดค่ะ เราไปเรียนรู้บทเรียนกันเลยค่ะ การหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทด ร้านขนมแห่งนี้นะคะ ขายขนมกล้วยและขนมตาล ชิ้นละ 5 บาท พ่อค้าบอกกับลูกค้าว่ามีขนมกล้วย 32 ชิ้น ลูกค้าคนผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า ซื้อขนมกล้วยทั้งหมดค่ะ และมีเด็กที่เป็นลูกค้าพูดขึ้นมาว่า ซื้อขนมตาล 6 ชิ้นด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูประโยคสัญลักษณ์ของโจทย์ข้อนี้กันเลยนะคะ เอาละค่ะ student เดี๋ยวเรามาหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้กันเลยนะคะ 32 บวกกับ 6 แสดงประโยคสัญลักษณ์ 32 บวก 6 เท่ากับเท่าไร เดี๋ยวเรามาแสดงแผ่นตาราง 10 และแผ่นตารางหน่วยกันเลยนะคะ 32 แยกออกมาก็จะได้ 30 กับอีก 2 หน่วยค่ะ และบวกกับ 6 หน่วย เพราะฉะนั้นเราอยากได้คำตอบข้อนี้ เราต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะนำ32 กับ 6 มาบวกกัน ก็จะได้ทั้งหมด 38 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูแสดงผลบวกแบบตั้งบวกกันบ้างนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หลัก 10 คือ 3 หลักหน่วยคือ 2 และ 6 ก่อนอื่นเลยเราต้องนำ 2 กับ 6 มารวมกัน นั่นก็คือ 2 บวก 6 เท่ากับ 8 นั่นเอง เช่นขั้นที่ 1 บวกในหลักหน่วย 2 หน่วย บวก 6 หน่วย ได้ 8 หน่วยค่ะ ขั้นที่ 2 หลัก 10 ให้เราดึงลงมาเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีตัวเลขให้บวกค่ะ บวกในหลัก 10 30 บวก 0 10 ได้ 30 ค่ะ ดังนั้นขนมที่ซื้อไปทั้งหมด 38 ชิ้นนั่นเองค่ะ แสดงวิธีหาผลบวก เอาละค่ะ student เดี๋ยวเรามาหาผลบวกของโจทย์ทั้งสองข้อนี้กันเลยนะคะ ข้อแรก number one 25 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เราจะต้องนำตัวเลขไหนขึ้นมาตั้งก่อนคะ ใช่แล้วค่ะ 25 นั่นเอง และ 25 บวกกับเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ 25 บวก 4 ข้อนี้เราจะต้องบวกหลักหน่วยก่อน หรือบวกหลัก 10 ก่อนคะ ถูกต้องค่ะ เราต้องบวกหลักหน่วยก่อน นั่นก็คือ 5 บวก 4 เท่ากับ 9 นั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็มาบวกหลัก 10 ค่ะ นั่นก็คือ 2 บวก 0 หรือว่า 2 ตัวเดียวเราก็ลากเลข 2 ลงมาได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ 29 นั่นเองค่ะ ข้อต่อมา number 2 43 บวก 51 เท่ากับเท่าไหร่ จงแสดงวิธีทำ นำ 43 ตั้งด้านบนค่ะ บวกกับ 51 นั่นเอง เราจะต้องบวกหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ นั่นก็คือ 3 บวก 1 จะได้เท่ากับ 4 ค่ะ และเราก็จะมาบวกหลัก 10 ค่ะ นั่นก็คือ 4 บวก 5 เท่ากับ 9 นั่นเอง คำตอบข้อนี้ก็จะได้อยู่ที่ 94 นั่นเองค่ะ การหาผลบวกโดยการตั้งบวกที่มีการทดค่ะ เมื่อกี้เราเรียนการหาผลบวกโดยไม่มีการทดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีที่หาผลบวกแบบมีการทดกันค่ะ จากโจทย์นะคะ ขนมปัง 25 บาท แซนด์วิช 24 บาท นม 8 บาท ซื้อนม 1 ขวดกับแซนด์วิช 1 ชิ้น เราจะต้องเสียเงินกี่บาทกันนะ เดี๋ยวเราไปแสดงประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ จากโจทย์รูปภาพ ใบบัวต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เดี๋ยวเรามาแสดงวิธีหาคำตอบกันนะคะ 24 รวมกับ 8 แสดงประโยคสัญลักษณ์ 24 บวก 8 เท่ากับเท่าไร เรามาแสดงแผนภาพแบบหลักสิบและหลักหน่วยกันค่ะ 24 แยกออกมา นั่นก็คือ 20 และ 4 ที่อยู่ในหลักหน่วยค่ะ เรานำ 24 มาบวกกับ 8 ที่อยู่ในหลักหน่วย ก็จะได้คำตอบ 32 นั่นเองค่ะ แต่เรามีวิธีคิดอีกหนึ่งวิธี นั่นคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แสดงวิธีแบบตั้งบวกนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนดูวิธีที่ตั้งบวกนะคะ นั่นก็คือ 24 ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ว่าเลข 2 จะอยู่ในหลัก 10 เลข 4 จะอยู่ในหลักหน่วย นำมาบวกกับเลข 8 ที่อยู่ในหลักหน่วยเช่นกันค่ะ เราจะนำหลักหน่วยทั้งสองหลักมาบวกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือ 4 บวก 8 จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับ 12 นั่นเอง หรือ 1 10 กับ 2 หน่วยค่ะ เราก็ใส่เลข 2 ให้ตรงกับหลักหน่วยเลยค่ะ และเลข 1 เราก็ไปใส่ไว้ที่หลัก 10 ได้เลยค่ะ แบบนี้เลย นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าการทด เลข 2 ในหลัก 10 ที่จะต้องบวกกับเลข 0 ในหลัก 10 เราก็บวกเพิ่มเลข 1 ที่เราทดขึ้นไป ด้วยนั่นก็จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ นั่นก็จะได้คำตอบเท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ ขั้นที่ 1 นะคะ บวกในหลักหน่วย 4 หน่วย บวก 8 หน่วย ได้ 12 หน่วย หรือ 1 10 กับ 2 หน่วยนั่นเองค่ะ ขั้นที่ 2 บวกในหลัก 10 2 10 บวก 0 10 บวก 1 10 ได้ 30 ดังนั้นใบบัวต้องจ่ายเงินทั้งหมด 32 บาทนั่นเองค่ะ student เดี๋ยวเรามาหาคำตอบของโจทย์ทั้งสองข้อนี้กันนะคะ student ข้อแรก 8 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ นำ 8 ตั้งบวกกับ 52 เราก็ต้องมาบวกเลขในหลักหน่วยกันก่อนใช่ไหมคะ นั่นก็คือ 8 บวก 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ student ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับ 10 นั่นเอง เราก็นำเลข 0 ไปวางไว้ที่หลักหน่วย และนำเลข 1 ไปทดไว้ที่หลัก 10 ค่ะ เรามาบวกที่หลัก 10 กันบ้างค่ะ 5 บวกกับเลข 1 ที่เป็นเลขทดจะได้คำตอบเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้คำตอบเท่ากับ 6 นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จะได้ทั้งหมดเท่ากับ 60 นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อ 2 กันนะคะ ข้อ 2 โจทย์บอกว่า 27 บวก 18 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำค่ะ นำ 27 ตั้งบวกกับ 18 เราก็นำเลข 7 บวก 8 ซึ่งอยู่ในหลักหน่วยทั้งคู่ใช่ไหมคะ 7 บวก 8 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับ 15 นั่นเอง เราก็นำเลข 5 ไปวางไว้ที่หลักหน่วย และนำเลข 1 ไปทดไว้ที่หลัก 10 ค่ะ เรามารวมเลขในหลัก 10 กันบ้างนะคะ นำ 2 บวกกับ 1 และบวกกับเลข 1 ที่ทดไว้จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับ 4 ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ 45 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ student เดี๋ยวให้ student นะคะ เตรียมหนังสือคณิตศาสตร์เล่ม 2 มารอไว้เลยค่ะ และเปิดไปที่หน้า 176 Open your book on page 176 เดี๋ยวเราจะมา underline สิ่งที่น่ารู้กันค่ะ การหาผลบวกของจำนวน 2 จำนวน โดยการตั้งบวก ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน ถ้าผลบวกในหลักหน่วยเป็น 1 สิบ หรือมากกว่า 1 สิบ ต้องทด 1 สิบ ไปรวมกับจำนวนในหลักสิบนั่นเองค่ะ student แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Live Worksheet นั่นเองค่ะ Teacher แปะลิงก์แบบฝึกหัดไว้ให้ student แล้วนะคะ ให้ student เข้าไปทำได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ student บทเรียนวันนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ Student อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และทำแบบฝึกหัดให้เต็มที่เลยนะคะสำหรับวันนี้ Teacher อยากจะให้เด็กๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตนเองด้วย ล้างมือบ่อยๆ ถ้าเราออกไปข้างนอกก็อย่าลืมสวมใส่แมสตลอดเวลาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ student บ๊ายบาย